อะไรมือนักหน้าเนี่ยแต่บนอยู่ได้ทุกวันทุกเวลา มาบัดซี่คนมั่งไม่นุ่กูเป็นพวกกูยังบัดซี่เลยกันนะกูนาดานเลวนะเนี่ย
แล้วมึงเบลอกาน้ำกาก้อยกาครีมกาแกงกูมึงรับผิดชอบไปได้บ้างลูกอีก้าโรงเรียนตัวเจ้าตัวรื้ออยู่เนาะ
ไม่
อืม
แล้วมีอะไรกินไหม อะ เตินทำกะร้อยเติน เตินเตียวเมามากวัดเตียวเดินจัดพวกพานเตียวกวนตีนเจ้าบ้านเรื่องก้องเติน ไปคนเดียวเที่ยวเมาจ้องจะดูลาดเล่าว่าเด็กไม่หรือเด็กเก่ากะร้อยเติน เมาแล้วบ้านไม่กลับไปนอนลับบ้านใครจะนอนห้องเบอร์